สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีน มองจีน ผ่านมุมมองของผมอาร์มอีกครั้งนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกท่านสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็ทางผมก็ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ ยังอยู่ที่มหาวิทยาลัยยังอยู่ในหอเหมือนเดิม ไม่ได้ออกไปไหน ก็ตามนโยบายกัก ก็ตอนนี้เราก็กักตัวกันมาได้นานแล้ว แต่มารายงานสถานการณ์ในจีนหน่อยแล้วกัน เพราะว่าถ้าที่ผมพอจะเห็นคือที่ไทยไม่ค่อยรายงานว่ายอดผู้ป่วยปัจจุบันนั้นเป็นยังไง มีรายงานยอดสะสม ตอนนี้ที่จีนก็มีผู้ป่วยณวันนี้นะครับที่อัดมีอยู่ 22,140 คน ลดวันละพันกว่าถึง 2,000 เหมือนตอนก่อนที่ผมพูดไป ยังคงรักษาสภาพไว้ได้ดีครับ คิดว่าในวันนี้พรุ่งนี้ก็วันจันทร์ช้าสุดวันจันทร์ก็น่าจะต่ำกว่า 20,000 คนละ ซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีครับกำลังลดลงไปเรื่อยๆ แต่ก็ที่ไทยอย่างที่หลายๆคนพอจะทราบในเรื่องของ Super Spreader ไม่ว่าจะเป็นแรงงานที่กลับมาจากเกาหลีก็ตาม หรือว่าคนที่ไปเที่ยวในประเทศสุ่มเสี่ยงแล้วไม่ได้กักตัวเองก็ตาม ยังไงก็ ระวังไว้แล้วกันนะครับ ออกไปไหนมาไหนอย่าลืมใส่หน้ากากกันนะครับท่าน มาสำหรับประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้ ผมก็ต้องบอกว่าสืบเนื่องมาจากที่ผมดู list รายการที่ตอนที่ผมคุยไปแล้ว จริงๆแล้วพี่หมีเขาบอกผมไปว่าเนี่ยมาคุยชีวิตในจีนว่าแบบเป็นยังไงความรู้สึกต่ออะไรเป็นยังไง แล้วก็มาคุยกันในรายการทำเป็นรายการหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้ววิชาการเรื่องที่เป็นความรู้เยอะๆก็ให้อินเดียเรียนจีนเขาไปพูดต่อ ส่วนเราจะคุยกันเรื่องแต่ไร้สาระ <laughs> แต่ดูจากตอนแล้วไปไปมาๆผมก็ว่าเอ๊ะผมก็คุยเรื่องที่ค่อนข้างมีสาระอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ก็เอาว่าทำให้ผมเห็นว่าเอ๊ะเราลืมคุยในประเด็นเรื่องที่เอ้ยเรามาคุยเล่นๆกันในชีวิตจริงๆดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง <laughs> เพราะว่านี่แหละครับจากเจตนาเดิมของพี่หมีที่เขาพูดว่าให้ทำแล้วเราก็ควรจะทำมาประเด็นในวันนี้เปิดประเด็นที่มาจีนครั้งแรกนี่ก็ทำเหมือนคุณลุง Bangkok First Time นี่ก็เป็น China First Time จริงๆ China First Time ต้องแบ่งออกเป็น2ตอนด้วยนะ เพราะว่า 1 คือผมมาที่คุณหมิงครั้งแรกก็เป็นคุณหมิง First Time แล้วก็เซี่ยเหมิน First Time มาเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นว่าเป็นยังไงดีกว่า ก็มาที่คุณหมิงก่อนคุณหมิงตอนปี 2006 ย้อนกลับไปเมื่อ 2006 ก่อนที่จีนจะจัดโอลิมปิกตอน 2008 ตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมได้ออกประเทศไทยด้วยตัวคนเดียว ตอนนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ พ่อผมเขาส่งมาเรียนจีนจะมาเป็น summer course ระยะสั้นที่คุนหมิงก็ระยะเวลาจริงๆน่าจะประมาณ20กว่าวันหรือ30วันนี่แหละแต่ว่าผมอยู่ตรงนั้นแค่20วันเพราะว่าต้องกลับมาฝึกหรือรายงานตัวหรืออะไรสักอย่างแต่ว่าต้องกลับมาก่อนชาวบ้านเขาก็เนี่ยนะครับก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเล็กแล้วก็ไม่มีคนดูแลต้องบอกก่อนไม่มีคนดูแลคือไปถึงสนามบินทุกคนส่งที่สนามบินแล้วก็แยกย้ายเลยที่เหลือเพราะฉะนั้นก็คือกลุ่มเด็กทั้งหมดตอนนั้นจำได้ว่าเด็กที่สุดคือม.1 และโตที่สุดคือผมนั่นเองกับอีกคนหนึ่งที่อายุพอกัน17 18ก็คือจากม.5 กำลังจะขึ้นม.6 ตอนนั้นเป็นครั้งแรกถามว่าตื่นเต้นไหมโอ้โหอย่าบอกเลยฮะเป็นเด็กตัวเล็กแค่นั้นแล้วก็ไม่มีใครมาส่งแค่สนามบินแล้วก็จบทุกคนกลับแล้วเราก็ขึ้นเครื่องบินเองต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นผมก็ไม่นอกจากตอนป.1 ที่ไปฮ่องกงแล้วกับญาติที่เหลือไม่เคยออกประเทศเลยเพราะฉะนั้นจะมีความตื่นเต้นมากในตอนนั้นจริงๆก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าตอนนั้นเป็นยังไงมันนานมากแล้วแต่ว่าตอนนั้นที่จำได้แน่ๆคือเราจะใช้สนามบินดอนเมืองนะครับเป็นสนามบินหลักในการออกนอกประเทศยังไม่มีสุวรรณภูมิเหมือนทุกวันนี้ดอนเมืองก็ค่อนข้างเล็กทุกวันนี้ก็ยังเล็กแหละเพราะว่ามันไม่ได้ขยายแต่ว่าก็ทำให้อะไรต่อมีอะไรก็ค่อนข้างสะดวกหน่อยเพราะว่ามันเล็กใช่ไหมครับหรือหลงก็ยังวิ่งไปไหนมาไหนได้แต่สุดท้ายไม่หลงหรอกเพราะว่าได้ตอนแรกที่ไปปุ๊บเช็คอินยังมีผู้ใหญ่อยู่ใช่ไหมโหลดของอะไรเสร็จปุ๊บได้ boarding pass มาก็รู้แล้วว่าต้อง1 2 3ว่าจะต้องทำยังไงไปที่ gate ไหนไปรอยังไงแล้วก็รอเขาเรียกอะไรอย่างเงี้ยเรียกเวลาไหนสอนวิธีดู boarding pass พอดูเสร็จเราก็เข้าไปตม.ตม.ไม่น่ากลัวอยู่แล้วใช่ไหมตม.ไทยคือพูดภาษาไทยด้วยกันไม่น่ากลัวหรอกผ่านตม.ไปผ่าน security ก็ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อในสไตล์เด็กนะก็แบบแต่ตอนนี้ว่าตอนเด็กไม่ได้มีอะไรเยอะสมัยนั้นเขายังไม่ตรวจเยอะมากไม่ต้องถึงกับถอดเข็มขัดถอดรองเท้าเหมือนสมัยปัจจุบันเท่าที่จำได้นะในต้องบอกก่อนแต่จำได้ว่าไม่วุ่นวายมากเหมือนปัจจุบันตรวจของตรวจอะไรเสร็จเข้าไปข้างในรอเครื่องทุกอย่างโอเคเรียบร้อยเพราะว่าการบินไทยด้วยยิ่งสบายใจขึ้นเครื่องชิวๆถูกไหมชิวๆเรื่องมันเริ่มตรงที่เขาเริ่มแจกเอกสารของตม.ตรวจคนเข้าเมืองก็เจ้าหน้าที่แจกฟอร์มใช่ไหมครับแจกการบินไทยส่วนใหญ่ก็แจกเพราะคนไทยนั่งเป็นส่วนใหญ่แจกไปมาถึงปุ๊บเอาละภาษาอังกฤษ and จีนแล้วฉันจะกรอกอะไรดีล่ะโอเคหน้าไอที่รายละเอียดเบื้องต้นได้แล้วถามว่าจุดประสงค์มาทำอะไรมาเที่ยวหรือมาเรียนมาเรียนได้ทีนี้ใบตม.มันก็ไม่ใช่ปัญหามากเพราะว่าถ้าใครเคยกรอกของจีนจะทราบว่าจริงๆใบตม.จีนไม่ค่อยมีอะไรพิเศษมากไม่ค่อยถามละเอียดเหมือนเราว่าแบบรายได้เท่าไหร่ทำอาชีพอะไรอยู่ที่ไหนนี่ถามแค่อยู่ที่ไหนด้วยจำไม่ได้เนาะว่าตอนนั้นเราเขียนที่อยู่ว่าที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าผ่านไปได้ยังไงเอาเหอะแต่ตอนนั้นเนี่ยถ้าที่ผมจำได้อย่างลึกซึ้งเลยเพราะว่ามีสิ่งที่ต่างจากตอนที่มาเซียเหมือนก็คือเขาแจก2ใบไม่ได้แจกแค่ใบเดียวนะแต่แจก2ใบอีกใบหนึ่งเป็นใบ declare ของกับศุลกากรอันนี้ผมจำได้ขึ้นใจแล้วด้วยตอนนั้นแบบพอเห็นใบของศุลกากรเรารู้แล้ว custom คือศุลกากรก็อ้าวโอเคได้แล้วก็อารมณ์เหมือนกับว่าก็ให้กรอกน่าจะกรอกของที่มีค่ามูลค่าสูงๆอะไรอย่างเงี้ยเราจำได้ว่าตอนนั้นเราพกคอม Acer ไป1เครื่องแล้วก็พกเพย์ซองไปถ้าใครฟังตอนที่แล้วก็จะทราบดีว่าผมนั่นแหละตัวเล่นเกมเลยมาทุกที่ต้องมีเครื่องเกมนั่นแหละครับพก PlayStation 2 ไปแล้วก็เหมือนจำได้ว่ามีแบบต้นจด serial จดเรื่อยๆแล้วก็เอาพลิกเอามาพลิกแบบวุ่นวายมากคือต้องนึกถึงสมัยก่อนนะที่คอมพิวเตอร์ไม่ได้เล็กเหมือนสมัยเนี้ยสมัยนั้นคอมยังหนาๆแบบประมาณเกือบนิ้วอ่ะแล้วก็หนักด้วยแล้วแถมเครื่อง PlayStation ที่แบกมาและก็หนักด้วยนั่นแหละฮะก็พลิกไปพลิกมาหา serial หาอะไรจดรายละเอียดโมเดล serial อะไรให้เขาเรียบร้อยราคาโดยประมาณจดเสร็จปุ๊บโอเคเรียบร้อยรอเครื่องลงตอนนั้นจำได้อีกอันหนึ่งที่ขึ้นใจมากคือการบินไทยมีประกาศอยู่อันหนึ่งที่บอกว่าห้ามถ่ายรูปบนน่านฟ้าจีนทุกวันนี้การบินไทยก็ยังประกาศอันนี้อยู่นะอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันจริงๆว่ากฎหมายจีนเขามีกฎหมายนี้เหรอเพราะว่าผมนั่งสายการบินจีนทุกครั้งไม่มีสายการบินจีนบอกเลยสักครั้งและคนจีนเองก็ถ่ายบนน่านฟ้าจีนเช่นกันอันนี้ทำให้แบบอ้าวสรุปว่าตอนนั้นที่เราฟังที่เราจำได้มันอาจจะถูกก็ได้นะตอนนั้นแต่ตอนนี้ทำไมเขาไม่ได้ประกาศแล้วทุกคนยังถ่ายบนฟ้าได้ทุกคนถ่ายปีกเครื่องบินได้แล้วไม่มีปัญหาแต่การบินไทยยังคงประกาศอันนี้ก็ยังอยากรู้เหมือนกันเนาะว่าเขามีอะไรยังไม่เคยไปค้นหาเหมือนกันเรื่องความบันเทิงบนเครื่องบินมันก็ยังไม่ค่อยมีมากเพราะว่าทุกอย่างเป็นภาษาไทยเป็นคนไทยมีคนช่วยอยู่บันเทิงอีกทีตอนลงเครื่องนี่แหละฮะคนเพิ่งออกประเทศครั้งแรกด้วยตัวคนเดียวยังไม่พอแถมยังจะต้องพกกลุ่มเด็กๆมารวมกันทั้งหมด 6-7 ชีวิตไปด้วยกันเหยียบแผ่นดินจีนครั้งแรก <laughs> ตื่นเต้นมากมากลงจากเครื่องมาปุ๊บเดินตุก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 สิ่งที่ต้องผ่านตอนแรกก็คือตม.จำได้ว่าตอนนั้นสนามบินของคุณหมิงยังไม่ใช่ช้างสุยณปัจจุบันยังเป็นสนามบินในเมืองที่ยังค่อนข้างเล็กอยู่พอๆกับดอนเมืองนะครับลงเครื่องมาเสร็จปุ๊บเดินมาตามทางเดินแล้วก็ลงบันไดเลื่อนปุ๊บแล้วก็จะมาเจอตม.เลยคืออารมณ์แบบหันมุมปุ๊บแล้วเจอเลยน่ากลัวมากตกใจอ่ะแบบลงมาหามาปุ๊บแบบ <gasps> มองหน้าทุกคนเอาไงดีก็ยังยืนรอแบบจะเอาไงแบบมองพยายามแบบมองหาตัวช่วยกันมากนี่หัวหน้าทีมก็ยังไม่มั่นใจอีกคนที่เป็นผู้หญิงที่อายุเท่ากันก็ยังไม่มั่นใจมองเลิกลักซ้ายขวาเลิกลักเอาไงดีมึงเอาไงดีจะผ่านเลยไหมไงดีรอจนสุดท้ายคนแทบจะหมดอ่ะตอนนั้นรอจนเจ้าหน้าที่ตม.น่าจะทนไม่ไหว <laughs> ต้องบอกเลยว่าเจ้าหน้าที่ตม.ทนไม่ไหวตม.แบบเคาะโต๊ะแบบ อย่างเงี้ยเลยนะเคาะเลยอ่ะแบบให้เดินเข้าไปคือต้องเข้าใจอ่ะทำไมดุอย่างเงี้ยทำไมทำตัวโหดร้ายอย่างเงี้ยก็แบบยอมเดินเข้าไปกล้าๆกลัวๆก็เดินเข้าไปเทคเขาก็ไม่ได้ถามอะไรก็เขาก็คงรู้แหละเพราะว่าอุตส่าห์เรียกขนาดนี้แล้ว <laughs> เด็กพวกนี้ไม่เคยมาไม่เคยเรียนไม่เคยสัมผัสภาษาจีนเลยสักคนนี่คือยิ่งกว่าที่เราไปที่ที่เราพูดอังกฤษได้แล้วเราพูดอังกฤษพอได้ก็ยังพอจะโอเคใช่ไหมอันนี้จีนก็ไม่เป็นแล้วไปในที่ที่พูดจีนเราไม่ได้สักคำแล้วใครจะกล้าสุดท้ายหลังจากที่ลุงตม.เคาะไปแล้วแล้วเราก็ผ่านไปได้ดีชีวิตเนาะชีวิตก็ผ่านเข้าไปที่เอากระเป๋าใช่ไหมเนื่องจากว่าเราเป็นทีมสุดท้ายก็ยังจำได้ว่ากระเป๋าเราจะเป็นสิ่งที่เหลืออยู่บนสายพานรับออกมาปุ๊บพอออกมาโล่งใจต้องบอกเลยว่าโล่งใจมากเพราะว่ามีอาจารย์จากโรงเรียนนายร้อยตำรวจเขามาแลกเปลี่ยนสอนภาษาไทยชื่ออาจารย์เทนนี่จำชื่อได้เลยทุกวันนี้ก็ยังจำหน้าอาจารย์ได้ด้วยถ้าอาจารย์ยังสวยเหมือนเดิม <laughs> ต้องบอกอาจารย์เทนก็มารอรับที่นู่นรู้สึกอุ่นใจมากคือสมัยเด็กอ่ะต้องเข้าใจนะว่าแบบตม.เรื่องง่ายๆแค่แบบแค่ผ่านตม.นี่หรอมาคือใครที่เดินทางบ่อยๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยคือผ่านตม.มันแค่แบบเดินเข้าไปยื่นใบเขาถามอะไรก็ตอบ 2-3 อย่างจบแล้วแล้วก็เดินผ่านไปเลยมันยากตรงไหนแต่ต้องนึกนะว่าแบบเหมือนเราครั้งแรกกับสถานการณ์กับที่ที่เราไม่คุ้นเคย น่ากลัวมากอยากร้องไห้นั่นแหละครั้งแรกอาจารย์รับปั๊บขึ้นรถเราก็ขึ้นรถกันภาพหนึ่งที่จำได้ของที่อยู่ที่คุนหมิงคือระหว่างที่นั่งรถเนี่ยเราก็เห็นอะไรต่างๆมากมายเราก็ตื่นตาตื่นใจใช่ไหมโอ้ยแบบโอ้ยประเทศจีนแล้วตอนนั้นที่จีนยังไม่ได้พัฒนามากในสมัยนี้นะยังไม่เหมือนเสียเหมือนที่ผมเป็นอยู่ตอนเนี้ย ก็แบบยังไม่เป็นคุนหมิงที่ทุกคนถ้าไปช่วงนี้จะได้เห็นด้วยเพราะมันต่างกันแบบลิบลับจริงๆเพราะผมไปอีกครั้งหนึ่งตอนต้นปีที่แล้วไปต้นปีแล้วก็กลางปีเพื่อช่วยเขาออกงานช่วยกงสุลตำรวจออกงานก็แบบต่างกันมากจำไม่ได้เลยอ่ะกลับมาที่ตอนนั้นเนี่ยนั่งรถไปจำได้เลยคือหันเข้าไปมีคนเล่นไพ่ข้างถนน <laughs> นี่เป็นแบบสิ่งแรกที่ตื่นตาตื่นใจมากที่ไทยทำไม่ได้นี่มันการพนันนะแล้วมองไปแบบข้างถนนข้างถนนไม่พอตำรวจเล่นด้วย <laughs> นี่แบบเอ้ยเดี๋ยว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 บ้านเราเนี่ยมันผิดกฎหมายแล้วที่นี่ถึงกับตำรวจเล่นด้วยมันใช่เหรอฮะลุงลุงเดี๋ยวก่อนนั่นแหละเห็นเล่นกันเป็นล่ำเป็นสันคือเล่นแล้วมีคนดูด้วยนะตอนนั้นนั่งอยู่บนรถจำได้ว่าแค่แบบขับรถผ่านนี่มองแบบมองแล้วคือมองตามแบบเอาให้มั่นใจว่าจริงๆนะตำรวจเล่นด้วยแต่ไม่แน่หรอกตอนนั้นเราแยกไม่ออกว่าตำรวจกับ security ต่างกันยังไง แต่มี security ที่เรียกว่าเป่าอันที่แบบว่าเป็นยามมาแหละได้ง่ายๆแต่ยามมันจะมียามรัฐกับยามเอกชนอันนี้เราไว้ค่อยว่ากันวันหลังเราไม่รู้ว่าคุณลุงเขาเป็นยามหรือเป็นตำรวจแต่อุบอิบว่าตอนนั้นว่าคิดว่าเป็นตำรวจเห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจโอ้ยแบบคือนะไม่เคยออกประเทศทุกอย่างดูใหม่ไปหมดคุนหมิงณเวลานั้นจะบอกว่าเก่าไหมก็ไม่เก่ามากก็ไม่โทรมมากคือแถวมหาลัยอะโทรมจริงโทรมจริงแบบเป็นบ้านที่ก่อด้วยอิฐเลย คืออิฐโล่งๆตรงๆเลยคือผมจำได้ว่าวันก่อนเปิดรูปดูแล้วเจอรูปที่ผมถ่ายจากตึกเรียนตัวเองออกไปที่ชุมชนที่อยู่ข้างๆมอคือแบบเป็นอิฐเลยจริงๆแล้วแบบสภาพแบบโทรมมากแต่ผมก็ยังจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยรอบๆมอเราอยู่ในที่ที่ดีเกือบที่สุดเพราะว่ามออยู่ใกล้กับซีเหมินจริงๆจำไม่ได้ว่าตอนนี้ถนนเขาเรียกชื่ออะไรแล้วคือตัวเองอ่ะเรียกซีเหมินมาตลอดเพราะว่าเป็นชื่อป้ายสุดท้ายของรถเมล์ที่วิ่งไปลงทุกวันนี้ไม่รู้ว่าป้ายนั้นยังชื่อซีเหมินด้วยหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้ขึ้นรถเมล์ด้วยนั่นแหละก็อยู่ใกล้ซีเหมินและตรงนั้นที่ผมอยู่เนี่ยตรงมอยูนานมินซูต้าเฉวยตอนนี้เขาย้ายออกไปแล้วจากในเมืองย้ายออกไปข้างนอกไปรวมกันที่อำเภอหนึ่งเห็นว่าเขาไปรวมกันเป็นเหมือนหมู่บ้านมหาวิทยาลัยทำเหมือนจีเหมยอย่างเงี้ยนะก็ไปอยู่ตรงนั้นรอบๆผมเนี่ยเป็นเหมือนดงขายอุปกรณ์ดิจิตอลจำได้เลยเพราะว่าออกไปตรงข้ามโรงแรมที่พักโรงแรมใน quotation mark คือแบบในเครื่องหมายคำพูดโรงแรมจริงๆนะตรงข้ามโรงแรมเนี่ยเป็นที่ขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ออกไปฝั่งซ้ายเป็นตึกคอมแล้วก็ถ้าเดินตามถนนทางด้านซ้ายไปข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับที่ขายแผ่นเถื่อนหนังเถื่อนเหมือนอารมณ์เหมือนคลองถมในปัจจุบันของบ้านเราครับก็จะเจออะไรเงี้ยคือตอนนั้นยังรู้สึกว่าเอ้ยแถวนี้ยังเป็นแถวที่ค่อนข้างที่จะมีเทคโนมากยังรู้สึกอินเทรนด์มากตอนนั้นจำได้ว่าไปซื้อ MP4 แน่ใครทันปะ <laughs> ยุค MP3 แล้วต่อมาที่ MP4 ใช่ไหม MP4 2 จิกซื้อจากที่จีนเนี่ยแหละกลับไปไทยตอนเอาไปซ่อมทีนึงเจ้าของร้านไม่เชื่อว่าเป็น2จิกจริงๆ เพราะเขาบอกว่าตอนนั้นมันเพียงแค่จิกเดียวซะเยอะแล้วแบบเฮ้ย2จิกนี่ปลอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามายิ่งมาจากจีนด้วยแต่เขาเจอแล้วว่าแท้เขาบอกอู้2จิกหายากนะตอนนี้พังไปไหนแล้วไม่รู้อย่างว่าของมันนานแล้วเนาะกลับมาที่ตอนที่เดินทางมาถึงที่มหาวิทยาลัยใช่ไหมพูดถึงในเครื่องหมายคำพูดโรงแรมว่าเป็นยังไงบ้างสิ่งที่จำขึ้นใจคือโรงแรมที่นี่คือ1ดาวถ้วน1ดาวถ้วนจะบอกโรงแรมจิ้งหรีดก็เราก็ไม่เคยไปเที่ยวบ่อยขนาดนั้นที่คิดว่าจิ้งหรีดขนาดไหนแต่คิดว่าน่าจะระดับนึงแหละจริงๆโรงแรมมหาลัยผมก็ว่าประมาณนึงจริงๆก็แย่กว่าที่มอผมที่อยู่ก็ไม่เยอะนะมอผมที่เนี่ยที่อยู่หอตอนเนี้ยเพราะว่าผมอยู่หอที่เป็นโรงแรมเก่าตอนนี้กลายเป็นหอก็ไม่ได้แย่ไปกว่ากันมากคือของไม่ค่อยมีอะไรมากโอเคอาจจะโทรมๆหน่อยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่จำได้ชัดเลยคือตอนที่เราอาบน้ำไม่มีน้ำอุ่นคือแบบแล้วตอนนั้นหยุนหนานประมาณ10กว่าองศาไม่มีน้ำอุ่นฮัลโหลแล้วใครจะอาบน้ำยังไงโอ้โหแบบอาบทีเย็นเยือกแบบ เปิดมานี่เด้งอ่ะผึ่งเลยแบบให้ตายเถอะเอาจริงสิกับ10กว่าองศาก็ถามว่าสุดท้ายก็เลยมีน้องไปถามอาจารย์ว่าเนี่ยอาจารย์น้ำโรงแรมไม่มีน้ำหรอคือยังไงทำไมถึงแบบเย็นได้ขนาดนี้อาจารย์ก็ไปถามโรงแรมให้ปรากฏว่าโรงแรมนี้เปิดน้ำอุ่นแค่2เวลาอยู่ที่ช่วงก่อน1ทุ่มกับช่วงตอนเช้าไม่แน่ใจ7โมงถึง9โมงหรือเปล่าคือแบบหรือก่อน7โมงนี่แหละก็แบบ 2 เวลาเท่านั้นจริงๆหรอสุดท้ายเหตุการณ์ที่ถามไปนี่ผ่านไปประมาณแบบเกือบอาทิตย์นึงเนี่ยนะ <laughs> ทุกคนทนอาบน้ำเย็นอยู่ประมาณแบบ 3-4 วันกว่าจะได้คำตอบว่ามีน้ำอุ่นณเวลานี้ครับขอบคุณทุกคนที่ทนกันมาได้ครับทุกคนผ่านกันมาได้จริงๆลำบากจริงๆโรงแรมก็อยู่ในมหาวิทยาลัยในเพราะว่าส่วนใหญ่โรงแรมในมหาลัยจีนก็จะอยู่กันข้างในนี่แหละเหมือนมอผมก็อยู่ข้างใน แล้วก็วันที่เลี้ยงมื้อแรกเนี่ยผมก็ยังจำอาหารไม่ได้มากคือตอนนั้นเราไปอาหารจีนจริงๆอาหารยุนหนานเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกับอาหารจีนที่เรากินในบ้านเราเพราะว่าเรากินอาหารที่เป็นมาจากซัวเถามาจากกวางตงถ้าเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับอาหารกวางตุ้งเนี่ยจะเป็นหลักของอาหารไทยแต่สำหรับอาหารยุนหนานเราไม่เคยกินเราจำไม่ได้แต่ที่จำได้แน่ๆขึ้นใจมาอันหนึ่งในโต๊ะทั้งหมดเนี่ยเพื่ออาจารย์เขาเรียนเป็นโต๊ะกลมตามสไตล์จีนแล้วก็มีอาหารประมาณ10 อย่างใช่ไหมครับประเพณีการเลี้ยงเนี่ยอันนี้ก็พูดได้อีกนะเป็นวัฒนธรรมหนึ่งที่สามารถคุยได้โต๊ะกลมเนี่ยอาหารจำไม่ได้มีอะไรแต่มีอันหนึ่งที่จำได้ชัดๆคือไข่เจียวผัดดอกไม้ดอกไม้เนี่ยจำไม่ได้ว่าดอกอะไรแต่ว่าจำได้ว่าวันนั้นคืออร่อยมากเป็นสิ่งที่อร่อยที่สุดบนโต๊ะแล้วน่าจะหมดด้วยแล้วผัดแล้วใส่เกลือสมัยนั้นยูนหนานยังไม่ใส่ซีอิ๊วไม่ค่อยใส่ซีอิ๊วสมัยนี้ค่อยใส่แล้วนะสมัยนี้ของมันดีขึ้นนะสมัยนั้นก็ต้องเข้าใจเขายังเป็นชนบทกำลังจะพัฒนาอยู่ก็เป็นชีวิตสไตล์แบบบ้านๆแหละจริงๆที่ถ้าพูดมันก็พูดถึงมุมมองว่าเขาเป็นชีวิตบ้านๆในขณะที่เราอยู่เซี่ยเหมือนเป็นเมืองๆอะตอนนี้ยูนหนานก็ไม่บ้านแล้วยูนหนานตอนนี้ก็เมืองละยูนหนานรู้สึกว่าค่าบ้านเขาแพงกว่าเราอีกขายตารางเมตรละ 50,000 หยวนมั้งแบบว่าประมาณในเมืองหน่อยเซี่ยเหมือนก็ประมาณ 50,000 หยวนเหมือนกันคิดเอา 250,000 ตารางเมตรละไม่เรามาอยู่จีนนี่ต้องหาเงินก่อนนะเอาจริงพูดแล้วก็เหนื่อยใจชีวิตไม่มีตังค์วันนั้นจากอันนี้เนี่ยที่เป็นไข่เจียวผัดดอกไม้เนี่ยตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกคือเรารู้แหละว่าดอกไม้เราก็กินไปดูแล้วก็รู้สึกเอ้ยมันก็โอเคนะมันก็อร่อยนะอันนี้แต่ชื่ออะไรอย่าถามจำไม่ได้ไม่ได้จำด้วยเพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ได้พูดแล้วก็โตขึ้นมาเนี่ยผมเพิ่งมารู้ที่หลังตอนนี้ผมมีแฟนเป็นคนยูนหนานตอนสมัยนู้นตอนสมัยปี4เรียนปี4มีแฟนเป็นคนยูนหนานทุกวันนี้ยังคุยกันอยู่เลยถึงแม้จะเลิกไปแล้วก็ตามนั่นนะครับก็คุยกันเขาบอกว่าจริงๆคนยูนหนานเนี่ยเขาชอบกินดอกไม้คือหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าเขาอยู่ในป่าในเขาด้วยในเอานึกถึงชีวิตสมัยก่อนปัจจุบันก็คือดอกไม้บนเขาต่างๆจะค่อนข้างเยอะเขาก็เลยทำมีเมนูดอกไม้ต่างๆที่ผมจำได้ของยูนหนานเลยที่แฟนเก่าเขาเอามาให้ผมเนี่ยก็จะมีเซียงฮวาปิ่งก็คือขนมเปี๊ยะดอกไม้ไส้ที่เขาเอามาให้เนี่ยคือไส้กุหลาบเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งกุหลาบที่ปักไว้บนแจกันแล้วเราจะเอามาเข้าปากไม่เคยใช่ไหมครับผมก็เช่นกันฮะแบบนั้นเลยความจริงวันนั้นที่เขาซื้อกลับมาผมก็ยังตื่นตาตื่นใจอยู่ว่ามันจะอร่อยจริงหรอแต่ผมทำคลิปอยู่ใน channel จีน <laughs> เพื่อแบบลองกินดูอร่อยนะผมบอกก่อนอร่อยนะใครไปหยุนหนานซื้อมาได้ครับนี่เซียนควาปิ่งไส้กุหลาบไส้กุหลาบ confirm จะมี2เจ้ามั้งครับอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดแต่คราวที่แล้วที่คุยกับพี่กงสุล เขาบอกว่ามี2เจ้าพานเซียนจี้เป็นเจ้าที่แฟนเก่าผมเขาซื้อมาสาขาไม่ค่อยเยอะและพี่คงไม่ค่อยชอบแล้วจริงๆจะมีอีกเจ้าหนึ่งที่สาขาจะเยอะกว่ามากแต่ผมก็ไม่ค่อยชอบรสชาตินั้นผมชอบของพานเซียนจี้มากกว่าอาจจะเป็นรสชาติแห่งความหลังก็เป็นได้ <laughs> นั่นแหละก็ใครไปหยุนหนานนะครับซื้อมาได้นี่เป็นของฝากที่เหมาะที่ควรของหยุนหนานจริงๆโฆษณาช่วงโฆษณาผ่านไปฮะ <laughs> อ่ะกลับมาที่ชีวิตที่หยุนหนานอันนี้ยังไม่พ้นวันนี้เรายังคุยกันไม่พ้นวันแรกเลยนะเนี่ย <laughs> ผ่านไปเป็นระยะเวลานานละ ก็วันที่กินมื้อนั้นแล้วระหว่างที่กินเนี่ยคือมีอาจารย์เขามารับเป็นอาจารย์ของมหาลัยที่มารับช่วงดูแลเราต่อคือนอกจากอาจารย์เทนเพราะอาจารย์เทนเขาจะต้องอยู่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่วิทยาลัยตำรวจยุนหนานเขาก็จะออกมาดูแลเราบ่อยไม่ได้เขาก็เลยฝากอาจารย์ที่อยู่ที่นี่อาจารย์ชื่อว่าอาจารย์เตาเขาบอกอาจารย์เตาบอกว่าอาจารย์เตารู้สึกว่าเขาสอนที่อักษรจุฬาด้วยแต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขายังสอนอยู่หรือเปล่าแต่ว่าตอนนั้นเขาสอนก็อาจารย์เตาเป็นคนนี่แหละครับคุณหมิงอยู่ที่นี่แล้วก็พูดภาษาไทยได้ค่อนข้างชัดเลยผมจำได้ล่าสุดตอนผมติดต่อหาอาจารย์ไปเพราะผมเก็บเบอร์นี่ต้องบอกเลยนะว่าผมเคยมีเบอร์ใครนะไม่เคยหายเลยผมเก็บเบอร์ไว้ตั้งแต่สมัยโนเกียจอขาวดำแล้วก็โอนต่อมาเรื่อยๆเนี่ยถ่ายกันมาเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยทุกวันนี้ในโทรศัพท์ปัจจุบันผมยังมีเบอร์ของอาจารย์อยู่เลยแล้วคือตอนนั้นที่ก่อนที่ผมจะกลับเรียนป.ตรีจบก่อนที่จะกลับไทยเนี่ยผมโทรไปหาอาจารย์โทรติดด้วยคุยกันได้ด้วยคุยกันภาษาจีนแล้วด้วย <laughs> ยังคิดถึงวันเก่าๆเลย ก็อาจารย์เตาเขาก็ดูแลเราในตอนนั้นจำได้ระหว่างที่กินเนี่ยอาจารย์เตาเริ่มสอนภาษาจีนเป็นคำแรกที่ผมจำมาใช้ถึงทุกวันนี้ในตอนใช้ชีวิตครั้งแรกที่จีนอาจารย์เตาบอกว่าอยู่จีนไม่ต้องจำอะไรมากตอนนี้เรายังไม่รู้ภาษาจีนเรารู้แค่คำเบื้องต้นก่อนใช่ไหมเรารู้แล้วหนีข่าวเรารู้แล้วเชี่ยเชี่ยอันนี้มันเป็นพื้นฐานที่เราแซวอยู่ทุกวันใช่ไหมเจอใครก็หนีเห่าหนีเห่าหนีเห่าเชี่ยเชี่ยสองคำอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวจะสอนเพิ่มสิ่งที่ควรจำเป็นใช่ไหมตุ้ยผู้ฉีเรารู้แล้วตอนนั้นแต่เราตุ้ยผู้ฉีนี่เป็นคำขอโทษที่เราอาจจะเคยชินกับที่การเรียนที่ไทยแต่จะต้องบอกก่อนนะว่าตุ้ยผู้ฉีจริงๆเขาไม่ได้ใช้กันแบบเกลื่อนขนาดนั้นเขาไม่ใช่แค่คำว่าขอโทษจริงๆจีนขอโทษกันใช้คำว่าผู้เห่าอี้สือผู้เห่าอี้สือแบบว่าแบบอารมณ์เหมือนขออภัยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไม่คือระดับจะน้อยกว่าตุ้ยผู้ฉีตุ้ยผู้ฉีคืออารมณ์ว่าทำอะไรที่ผิดค่อนข้างผิดมากจริงๆแล้วเราก็แบบถึงจะตุ้ยผู้ฉีจริงๆถ้าพูดกันในศัพท์ของตุ้ยผู้ฉีจะยาว <laughs> พูดแล้วกันพูดเลยแล้วกันไหนๆก็เกริ่นมาแล้วก็ตุ้ยผู้ฉีเนี่ยคือมันจะมีคำที่เป็นตรงกันเรียกว่าตุ้ยเต๋อฉีตุ้ยเต๋อฉีคือสามารถจะมองหน้ากันได้ถ้าใครเคยดู ซีรีส์จีนบางอย่างเวลาแบบทำเรื่องทำผิดมากทุกคนจะบอกว่าตุ้ยแต่ฉีฟู่หมู่มาคือสามารถไปเจอหน้าพ่อแม่ได้ไหมคือทำผิดขนาดนี้เนี่ยมีหน้าจะไปเจอพ่อแม่ได้ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อตุ้ยผู้ฉีเป็นคำตรงข้ามนั่นหมายความว่าไม่สามารถไปเจอหน้าได้คือเทียบว่าเราเนี่ยแย่มากจนถึงไม่สามารถจะเจอหน้าได้เพราะฉะนั้นลองนึกถึงสภาพที่การใช้คำนี้แล้วเด็กไทยที่เรียนหลายๆคนก็จะเรียนคำนี้มาใช่ไหมตุ้ยผู้ฉีเพื่อนในบทเรียนมันก็เขียนอย่างนี้แหละแล้วเราก็จะจำมานึกถึงเวลาพูดแล้วแบบทุกคนมองหน้าแบบแกเป็นไรปะแกใจเย็นนิดนึงเฮ้ยมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแกใจเย็นแกไม่ต้อง <laughs> นี่เนี่ยเขาวางยาในหนังสือเรียนเชื่อเถอะเพราะฉะนั้นตุ้ยผู้ฉีคือถ้าไม่ใช่คำแบบว่าซีเรียสจริงๆความผิดที่ซีเรียสจริงๆอย่าไปพูดผมบอกไว้เลยพูดผู้หาอิสื่อพอผู้หาอิสื่อก็เหมือนที่เราแบบเอ้ยเดินมา BTS ใช่ไหมชนคนปุ๊บเอ้ยโทษครับโทษครับอย่างเงี้ยผู้หาอิสื่อคือใช้ในสถานการณ์แบบเนี้ยคือเล็กๆน้อยๆผู้หาอิสื่อใหญ่หน่อยก็ได้แต่ใหญ่มากต้องใช้ตุ้ยผู้ฉีจริงๆนี่วันนี้สอนภาษาจีนได้1คำถ้วนผู้หาอิสื่ออ่ะต่อมาใช่ไหมเรารู้จักนี้ข่าว谢谢对不起ใช่ไหมอาจารย์บอกว่าเราต้องรู้เพิ่มอีก2ประโยคนะตอนนั้นอาจารย์บอกเลยเน้นย้ำนี่多少钱กับ便宜一点可以吗多少钱ก็คือราคาเท่าไหร่ <laughs> 多少มากน้อย钱คือเงินเงินมากน้อยงั้นก็แปลว่าราคาเท่าไหร่ประโยคต่อไป便宜一点可以吗便宜一点便宜แปลว่าถูก一点แปลว่าหน่อย可以吗可以คือได้มาคือไหมเพราะฉะนั้นถูกเรียงเลยเนี่ย便宜ถูกหน่อยได้ไหม <laughs> ลดหน่อยได้ไหม便宜一点可以吗นี่เป็นประโยคที่ผมจำมาแล้วก็มาใช้ที่เจียเหมือนนี้ด้วยโอ้ยจำแบบเนี่ยเวลามาจีนทุกคนแบบโอ้ยเนี่ยทำไมเรียนเก่งจังทุกคนก็ชอบพูดอย่างเงี้ยผมบอกเปล่าเลยผมก็เริ่มจากเนี้ยแหละ你好谢谢多少钱便宜一点可以吗5ประโยคจริงๆตอนนั้นเวลาทุกครั้งที่ผมพูดผมจะพูด5ประโยคนี้แล้วผมก็มักจะลืมอะไรอย่างนึงมาถ้าใครสังเกต你好谢谢对不起多少钱便宜一点可以吗ผมลืมคำว่าใจเจียนไป <laughs> ผมลืมคำลาที่ทุกคนรู้กันดีทุกครั้งก็ชอบพูดผมว่าพูด5ประโยคนี้จริงนะผมไม่ค่อยพูดใจเจียนเอาช่างมันเถอะนั่นแหละเริ่มที่5ประโยคนี้อ่ะ6ก็ได้เริ่มที่6ประโยคนี้แล้วก็ตะลุยจีนในระยะเวลา21วันถ้าจำไม่ผิดคนอื่นเขา24วันผม21วันนี่พูดยังไม่ทันไรจะหมดโควต้าที่ตัวเองตั้งไว้แล้วไวมากไวมากเอานี่ก่อนละกันประมาณนี้ไว้ก่อนละกันนี่ไม่อยากให้ยาวมากโอเคก็สรุปจบคุณหมิง part 1ชีวิตวันแรก at คุนหมิงยังจะมีต่อคุณหมิงรูปย่อยๆถึงแม้ว่าจะแบบเป็นความจำที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าหลิงสานค่อนข้างที่จะแตกยิบย่อยหน่อยเพราะว่ามันก็นานมาแล้วเนาะชีวิตในคุณหมิงจริงๆตอนนั้นก็สนุกพอสมควรเพราะว่าเป็นชีวิตที่ค่อนข้างใหม่เหมือนกับชีวิตที่เสียเหมือนแต่ว่าก็อย่างที่บอกเพราะมันค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นความทรงจำบางอย่างจะค่อนข้างลืมเลือนแล้วการคุณหมิงณเวลานั้น มันก็ห่างจากตอนนี้มาพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าผมจะอ้างอะไรจะ quote อะไรก็ตอนนี้เราก็จะหา reference มากไม่ค่อยได้มากและไม่เหมือนซีเหมินตอนนั้นที่ตอนนี้ก็ยังคงเป็นซีเหมินที่ยังอยู่สภาพเหมือนเดิม แต่ข้างในก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วเหมือนกัน ก็เดี๋ยวไว้เล่าต่อเนาะเชิญติดตามรับชมกดสับตะไคร้มีไหม <laughs> ไม่รู้กันกด follow มั้งกด follow ครับ แล้วก็ใครอยู่คุนหมิง ใครเคยเรียนคุนหมิงเรามาลองคุยกันได้ ตอนนั้นผมเคยเจอพี่คนไทยคนหนึ่งที่อยู่ตรงนั้น ตอนนี้ไม่รู้ว่าเผลอๆอาจจะเป็นคนมาฟังรายการจ้อจีนหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เป็นผู้ฟังหรือเปล่า ถ้าเกิดพี่คนนั้นมากรุณามาเม้นหน่อยเนาะเนอะคิดถึงพี่มาก ผมจำชื่อพี่ไม่ได้จริงๆ <laughs> เดี๋ยวค่อยเล่าพี่คนนี้ครับ ขอจบคุนหมิง first time part ที่ 1 ไว้ตรงนี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่ากันใหม่ในความเฮฮาของชีวิต โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับ ทุกท่านขอบคุณที่รับฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามได้ใน SoundCloud ได้ใน Spotify Apple Podcast และอื่นๆ ที่จะแชร์ แล้วก็ติดตามจ้อจีนกับจิงช้าสุสุได้ ก็มาคุยกันมาแลกเปลี่ยนกัน ใครอยากจะเสนอความคิดเห็นมาคุยกัน อย่าลืมใครอยู่คุนหมิงมาแสดงตัวกันหน่อย ผมอยากทราบมากว่าแต่ละคนที่เคยผ่านมาคุนหมิงในยุคปัจจุบันเป็นยังไงบ้างที่เรียนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ผมไปแล้วอยู่แค่ตรงนั้นแค่20 กว่าวันไม่ได้สัมผัสอะไรมากเนาะก็ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผม บ๊ายบาย ใจเจียนโล